แฟนคลับพี่มาเยอะเนี่ยวันนี้
กรี๊ดเพราะเสื้อหรือกรี๊ดเพราะคน
หรือว่ากรี๊ดเพราะว่าสะใจในอารมณ์
แต่ที่ผมใส่เนี่ยเห็นว่าเพลงนี้มันฟังสบายไงก็เลยเอามาใส่
อ๋อ
ไม่แต่นะแต่เห็นหน้าแกไงข้างหลังนั่งแบบใส่ดิ คืออยากใส่ก็อยากใจนี้ก็กลัวแป๊บ
คือของอย่างนี้เนี่ยมันถ้าคิดจะใส่แล้วมันต้องเลิกคิดแล้วล่ะ
ใช่
มันต้องเลิกคิดแล้วอ่ะมาแจกของรางวัลกันดีกว่า
ปลาหมึกสะใจปลาหมึกสะใจ
น่ะ
ทีนี้ค่ะน้องๆจะมาแจกของรางวัลแต่ว่ามีจับฉลากนะนี่ให้เงินกันเลยเหรอคะพี่
คือเขาให้ค่าตัวแล้วไปได้แล้ว
แล้วนี่คือหักมาจากค่าตัวน้องๆใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวจับตั้งแต่คนแรกเลยดีกว่าเอาใครก่อนดี
ครับ
ยินดีด้วยครับ
อย่า เอาพี่อิดก่อนเลยมาพี่อิดครับเชิญพี่อิดครับ
พี่อีกแล้วก่อนอ่ะ
ครับผมก่อน
ขอเชิญผู้
นี่เหรอได้ครับ
โอ้โห
ยินดีด้วยครับ
คนเชิญรางวัลทำไมหน้าตาดีจังเลย เดี๋ยวเขามีชื่อใหม่นะ
เรียกว่า
ว่า
4,000หนังเหนียว
เดี๋ยวเพราะว่าเพราะอะไรหนังเหนียวเพราะอะไร
คุณหนังเหนียว มันไม่เข้า
โอ้ยดูรักเชียว รักกันมาก เขาดูรักกันนะตรงนี้นะ
อาจจะรางวัลกันดีกว่า
จับรางวัลดีกว่า
จ้า
มา
สวยจ้าสวย
มา
โอ้โห
จะโยกไปไหนเนี่ย เอ๊ะ จับกี่ใบนะ อ๋อใบเดียวเหรอ
ไปเดียวไปเดียว
แบบหล่นไปข้างล่าง
จะอะไรกันทำไมเนี่ย
และผู้โชคดีได้แก่
พี่
โอ้โหตัวละครใหญ่มากเลยเนี่ยไปถึงวีเนี่ย
สักอย่างสักอย่างมา
ตัวเจ
กินแล้วกินแล้ว
J W E N หรือเปล่า
เจเจตริน
ไม่ใช่
เจจินไต เจมนทน
ไอ้อยู่นี่นะเอา
เจ10ครับ เจ10อยู่ไหน
เราต้องมาเรื่องอะไร
โอ้
เราเรื่องอะไรมาโชว์ตัวนิดนึงใครเป็นผู้โชคดีของเรา รับจากมือน้องอิดเลย
รับอะไรครับรับบัตรเลย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ว้ายไม่ได้หรอกเขาตีชลิตมา
อันนี้
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
คนต่อไปเลยค่ะอย่าให้เสียเวลา
ทีชลิต
พี่ทีเลยดีกว่า
โอ้โหเดี๋ยวผมอยู่ใกล้เลยผมจะที่
แฟนคลับจริง
น้องแอนครับได้ที่จับได้บอกเลยนะ
เฮ้ยพอแล้ว
เราใส่ได้อยากไปเล่นที่บ้านเลยเนี่ย อ้าว
พี่ทีกระซิบบอกว่าถ้าเกิดพี่ทีจะแจกเนี่ยพี่ทีจะหอมแก้มเขาด้วยดีไหม พี่ทำไงดีวะ
หอมแก้มเลยเหรอ
แล้วแต่พี่แล้วกัน
พูดไปมันดูแบบว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง
นั่นน่ะสิ ถ้าเป็นผู้ชายนี่เลยครับผมให้เพื่อนผมหอม
ฮะ
เฮียกินบอกวันนี้จะเสร็จ
รางวัลหอมแก้มป่ะพี่หอมแก้มใช่ป่ะ
ไม่เดี๋ยวถึงแขกรับเชิญเขามาไม่ใช่ถึงผู้โชคดีเขามาเนี่ยเขาก็เลือกเหมือนกันนะ
ก็เดี๋ยวเรียกบอกจะขึ้นมาแล้วเลือกเลยจริง
นะบอกถ้ารางวัลหอมแก้มเนี่ยเมื่อกี้เห็นเขียนไปเป็นป้าบุ๊กนะ
มา
อ่ะ อยากจะบอกให้ว่าตัวเลขเหมือนกันตะกี้แต่ว่าตัวอักษรไม่เหมือนกัน
ไป
เลข10เหมือนกัน
ครับ
เลขที่ออกนะครับ
B
G10 ครับ
มาหรือเปล่า G G G อ่ะ G อ๋อ
อ้าวเปลี่ยนคนแล้ว
เอาแล้ว
อย่าโชว์บอกแล้วอย่าโชว์ โชว์มาต้องกินด้วย
พี่มาบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่ที่มาบอกว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
คุ้ม
เชิญกลางเลยครับ
คุ้มหลับ เปล่าค่ะว่าเขากลัวว่าเห็นเขาสาวขนาดนี้ไม่อยากหอมใช่ไหม แล้วพี่ทีเนี่ยยิ่งสาวก็ยิ่งชอบค่ะเอาเลย
ถ้าพี่ไม่หอมนะพี่มือกลองเอาแน่
เอางี้แล้วกันฝากไมค์ก่อนนะ
อ่ะ
จะบอกลงไปกราบกัน
มอบก่อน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  เขาไม่บอกไม่ต้องบอกอะไรแล้ว พี่ใช่ไหม
จริงๆแก้มเบา
อ๋อ เห็นที่แบบ กลับกันทีเดียว
คนบ้าหูเปียก
รีบเลย อ่ะเดี๋ยวไปเหรอ โอ้โห อีกครั้งหนึ่ง ตลกจะขับไปไหนนะ
เอาละครับ เมื่อกี้เลยอันแรกเลยตัวอักษรเหมือนครั้งแรก J J
เจ๊อะไร
J 8 J 8
เจ๊
J 8ครับ
พี่ตีแต่ดีๆด้วย มีกันด้วย อย่าทำอะไรกันใครได้ความโชคดีของพวกเรานะคะ
นี่มาแล้วมาแล้ว แล้วเมื่อกี้พี่แอบกระซิบบอกแอนนิดนึง เมื่อกี้อิจฉาเขาหอมแล้วอยากหอมมาก เรื่องเราหอมมากอ่ะ
พี่ทีนี่ใส่โซ่คอแล้วหอมข้างเดียวแล้วพี่ออฟนี่ต้องสอง
อย่าให้น้อยนะอ๋อ
มาแล้วอ่ะรู้สึกยังไงคะถ้าพี่ออฟจะหอมค่ะ พี่ออฟ
ครับ
รู้ว่าสเปคพี่ออฟก็เป็นอย่างนี้แหละ
เห็นตอนที่ผมเจอคุณแม่ ในบ้านได้ไหมครับ เดี๋ยวขอท่านั้นเลย
ท่าไหนเป็นยังไงเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย
กระดาษที่จะเปลี่ยนหรือเปล่า
ขอดูนิดนึง
เข้าชาร์จเลย
คือคุณแม่เข้าชาร์จหรือ
ผมเข้าชาร์จคุณแม่ครับ
ออฟเข้าชาร์จผู้ใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
มันต้องลองดูค่ะต้องดูของจริงค่ะ
เดี๋ยวพี่ออฟกับพี่ชานี้ไม่ถึงเหรอ
เขาไม่อยู่
น้องรุ่นนี้เขาเล่นแรงเนาะ เขาเล่นแรงนิดนึง
แต่ก่อนเขาถามเขาอยากกอดหรือเปล่า